กิจกรรมเวทีวิเคราะห์ชุมชนแบบมีส่วนร่วม โดยนักส่งเสริมการเกษตรมืออาชีพภาคตะวันออกเฉียงเหนือรุ่นที่สิบ จังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อยกระดับการพัฒนาเกษตรกรและชุมชนอย่างมีส่วนร่วมนักส่งเสริมการเกษตรมืออาชีพจังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดเวทีวิเคราะห์ชุมชนแบบมีส่วนร่วม ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพกเครือข่าย ตำบลโนนศิลาเลิง อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ เริ่มต้นด้วยการประชุมวางแผนกับทีมพี่เลี้ยงนักส่งเสริมการเกษตรมืออาชีพจังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนดำเนินกิจกรรม จากนั้นเกษตรกรลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง พิธีเปิดเวทีชุมชนแบบมีส่วนร่วม โดยได้รับเกียรติจาก นางสาวแก้วตาบุญธรรมนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รักษาราชการแทนเกษตร อำเภอฆ้องชัยกล่าวต้อนรับ และนางสาววรนุชเกษสัญชัยหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ สำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดเวทีอย่างเป็นทางการ ก่อนเข้าสู่บทเรียนมีกิจกรรมนันทนาการเพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรเกิดความสนใจและมีส่วนร่วม จากนั้นผู้นำกลุ่มนำเสนอประวัติความเป็นมาและบทบาทของศูนย์เรียนรู้อย่างกระชับและชัดเจน เข้าสู่กิจกรรมวิเคราะห์ชุมชนด้วยเทคนิค SWOT Analysis สมาชิกกลุ่มได้ร่วมกันเสนอความคิดเห็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์จริงทั้งในเรื่อง ปัญหาโรคและแมลง ปัญหาราคาพืชผักและการใช้ชีวภัณฑ์ บรรยากาศของเวทีเต็มไปด้วยพลังความร่วมมือความเข้าใจและความมุ่งมั่นในการพัฒนาชุมชน จากผลการวิเคราะห์ SWOT Analysis ได้นำไปสู่การจัดทำ TOWS Matrix เพื่อสังเคราะห์กลยุทธ์ในการพัฒนากลุ่มอย่างเป็นระบบ โดยนักส่งเสริมการเกษตรมืออาชีพได้สรุปประเด็นสำคัญเพื่อใช้ในการวางแผนโครงการในอนาคต จากการร่วมคิดร่วมทำร่วมวิเคราะห์ สมาชิกแต่ละคนได้ลงคะแนนโครงการที่ต้องการพัฒนาด้วยวิธีการสร้างสรรค์ คือแจกเมล็ดผักบุ้งให้เกษตรกรคนละห้าเมล็ดสำหรับใช้เป็นคะแนนโหวต ปิดท้ายด้วยกิจกรรมนันทนาการเพิ่มเติม และการสรุปผลการอบรมโดยดำเนินการ After Action Review เอ เอ อาร์ เพื่อสะท้อนสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่เกิดขึ้นจริงและข้อเสนอแนะจากทีมพี่เลี้ยง ทั้งในบทบาทของ วิทยากรกระบวนการ ผู้นำกิจกรรมนันทนาการ และผู้จดบันทึกข้อมูล ข้อเสนอแนะสำคัญ เช่น การควบคุมเวลา การประกบข้างผู้เล่าประวัติ การออกแบบคำถามเชิงประเด็นในกิจกรรม เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนและลึกซึ้งยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้นักส่งเสริมการเกษตรมืออาชีพภาคตะวันออกเฉียงเหนือรุ่นที่สิบจังหวัดกาฬสินธุ์ ขอขอบคุณทุกความร่วมมือจากทุกฝ่ายและขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ